หนังยางขึ้นมาแล้วครับเหลืออีกห้าเมตร เอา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 เดี๋ยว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 มันกดไปหางเดี๋ยว
นะตุ๊ก ทีที เอ๊ะ
ไอ้โอ้ยตัวใหญ่ด้วยโอ้ยขอทำไม
ของแท้
เออ ไอ โอเคครับผมอืมเห็นไหมมีปัญหาแล้วตัวละ มาเงี้ยมา เงี้ยเก็บคันนี้ให้ผม ม้วนม้วนคันนี้เก็บขึ้นเลยครับนี่นี่เดี๋ยวมันพัน เออมานี่แล้ว กอเลยกอเลยเอาขึ้นนะ โดนโดนโดน โอ้โหกระชากไม่ต้องไปเซตอะไรเงี้ยมันได้แค่ไหนแค่นั้นครับไม่ต้องไปเซต พอแล้ว ให้มันได้แค่ไหนมันวิ่งออกได้แล้วมันเข้าได้ช่างมันครับ อ่าเอาเอาเอาขึ้นเลยเฮียเอาขึ้นเลยขึ้นเลยเอาขึ้นพ้นน้ำเลยเดี๋ยวผมไปช่วยเฮียเขาก่อน หนังยางขึ้นมาแล้วครับเหลืออีกห้าเมตร มาแล้วเฮียอีซีป่าวะ
แรงมากครับ
เอ๊ะ ระวังเข้าท้องเรือ อ่าเบนตามครับเบนตาม
ดี
อีซีปะ
หน้า
อีซี เอาเอา เอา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 เดี๋ยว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 มันกดไปหางเดี๋ยว
นะตุ๊ก ทีที เอ๊ะ
ไอ้โอ้ยตัวใหญ่ด้วยโอ้ยโอ้ย
ไม่เห็นน่ะ
โอ้โหตัวใหญ่ หลักแล้วไม่ไหววะเอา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 กันเบ็ดออก
มันมันมันจะดีดไหม
ไม่ไม่ผมจับหางไว้แล้วนี่ มันเกี่ยวหางผมเกี่ยวนิดเดียวเอง เอาเอาเบ็ดออกก่อน ว่าแล้ววิ่งแรงเกิน หูยไอ้
เป็นสีเหรอ
อีซีอ้ายเดี๋ยวปล่อยตะขอทำไม
ของแท้
เออ อุ้ยเดี๋ยวนะ ตะขอเก็บมือ
เลือด
มัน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 จะไม่ดีดใช่ไหมคะ
โอ้โหดูผมป้าตัวเบลเลอร์เบล่าเกี่ยวไม่โดนโดนหางยังดีเว้ย ไม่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 ไร เนี่ย
จะให้นักตุ๊กมาช่วยเดี๋ยวก็
เออ
เหมาเรือ
อะไร ชนหน่อยไอ้ สำเร็จ ไม่ได้เจ๊น่ะเจ๊เป็นคนหย่อนสายให้เมื่อกี้เนี่ยใช่ปะ <laughs> ความดีความดี เฮ้ยเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปหน่อย เป็นไงเงี้ยตัวแรกปะ
ตัวแรก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตัวแรก
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องรีบร้อนมันครับ โอ้ตัวใหญ่เว้ย
ใช้กิโลประมาณแปด
ฮะ
หกโลเจ็ดโลแปดโลเลย
ไม่ต่ำกว่าแปดแปดขึ้น
ดีนะจังคันแข็งอะ
โอ้
เอาเอาบอลถ่ายรูป เต็มคำอ่ะ
โอ้ไม่ต่ำกว่าแปด ของใหญ่เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนเบ็ดกัน นี่ครับสวยงามครับ
แต่ถ้าอย่างลงเฟซส่วนตัวนี้ไม่ต้องหลบก็ได้มั้งสาย
โอเคครับอืม ใหญ่เกิน
บอลต้องคนใหม่
ไม่ต้องไม่ต้องพาผมออกมาอีกนะลึกๆนะ เหนื่อยรู้ป่ะ มาลึกๆแล้วมันเหนื่อยอย่างเงี้ยนะ ทีหลังอยู่ริมบ้านก็พอแล้วนะ
ใหญ่มันใหญ่มาลึกมันได้ตัวใหญ่ไง
อ่า อ่ะ โอ้ยไม่อยากออกมาก็แบบนี้แหละมันไกลเสียเวลาโอเคครับเจอกันใหม่ครับหนักไหม
หนักครับ
เอาหนักก็วางทีครับ <laughs> ดองเลยไหมดองผมว่าต้องใส่ตู้เย็นแล้วล่ะ
ไม่พอใจ
เออ อู้ใส่ตู้เย็นไม่พออีกอ่ะ โอ้
อ่ะรอบหน้าต้องไปลึกๆแล้วใส่
ครับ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 
ต้องไปลึกกว่านี้แล้วไปลึกกว่านี้
ออ พอแล้วผมไม่อยากออกมาก็แบบนี้แหละ มันเหนื่อยเห็นไหมมีปัญหาแล้ว
เอาใส่
ตัวเล็กๆก็ไม่เอา เออ
ยังไม่เย็นได้ได้อีกตัว
เอา เออเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ครับ ผลงานของเราครับ ตัวที่สองเพิ่งขึ้นมามันมาด อืม ตัวเล็กกว่า ยาวกว่า อืม โอเคครับ ผลงานปลารวมครับ นี่ลูกปลาอีกสองตัว นี่ครับปลาผลงานรวมโอ้โห กองจับไม่หมด อะไรลูกอะไรโหใจกล้าน้องจะกินปลาตัวเบ้อเร่อเลยเนาะ
แต่เขา
ผลงานปลารวมแล้วครับ ไป ครับผลงานปลารวมเนาะ โอเคครับผมบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ